ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉัน ดร.พินิตาชัยชนะค่ะ ประธานสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ UNPKFC ค่ะ ได้ร่วมจัดกิจกรรมนะคะ ร่วมกับสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ แล้วก็อยู่ในส่วนของ Himalayan Space Center ค่ะ แล้วยังจะมีในส่วนของ UNA USA สาขาแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา Adventure of Humanity แล้วก็เป็นภาคีเครือข่ายกลุ่มทหารผ่านศึกลูกหลานผู้รักษาสันติภาพทั้งหมดที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ซึ่งเราจัดกิจกรรมแถลงข่าวเพื่อเปิดตัวการเข้าถึงทุกพื้นที่สำหรับเยาวชนทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนสามารถเข้าร่วมโครงการ Global Space Leadership Program หลักสูตรนี้นะคะจะถูกจัดโดย ทูต อวกาศขององค์การ NASA ค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งครั้งนี้นะคะเราจะมีการจัดร่วมเฉลิมฉลองนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของพวกเรานะคะ ที่จะมีการครบ 6 รอบนะคะ ซึ่งครั้งนี้องค์กร โครงการ Global Space Leadership Program ค่ะ เราได้จัด 6 รอบเช่นเดียวกัน 6 รอบนี้ก็เยาวชนจะได้รับทักษะนะคะ การเรียนรู้ถึง 6 รอบนะคะ โดยโรงเรียนสตรีวิทย์ 2 ค่ะ จะเป็น ผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ แล้วก็สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ รวมถึงภาคีเครือข่ายที่จะมาร่วมเป็นแม่งานหลักในการจัดกิจกรรมให้เข้าถึงถึง 6 รอบ รอบละ 500 คน รวมจำนวนทั้งหมด 3,000 คนในครั้งนี้นะคะ ที่จะเป็นการเฉลิมฉลองสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระเกียรติท่านค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาทั้งภาคีเครือข่ายไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะ จากหลาย ๆ สถาบันนะคะ หลาย ๆ องค์กร แล้วก็หลาย ๆ ภาคีเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้ท่านดรนะคะ ท่านดรทิติมาหล่อพิพัฒน์ได้มาเป็นประธานเปิดงานให้กับโครงการเนื่องจากว่าท่านมีคุณสมบัตินะคะ และได้รับเป็นมติเป็นเอกฉันท์ว่าท่านเหมาะสมนะคะ ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนโครงการนี้ เนื่องจากท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้กรอบของสหประชาชาติ วันนี้ขอให้ท่านประธานเปิดงานได้กล่าวความรู้สึกสักนิดนึงค่ะ
ค่ะดิฉันในนามของนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะดร.ทิติมาหล่อพิพัฒน์ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน UNPKFC แล้วก็หน่วยงานต่างๆของระดับโลกทั้งนาซาด้วยที่มาช่วยกันทำให้โครงการดีๆนี้เกิดขึ้นกับเยาวชนไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากตรงตามวัตถุประสงค์ของสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าที่เราจะทำงานทางด้านวิชาการด้วยให้กับ บุคคลต่างๆ ให้ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วก็สิ่งหนึ่งก็เป็นนโยบายที่ดีมากในการที่เราจะให้เยาวชนได้ออกแบบอนาคตของตนเองในวันข้างหน้ารวมทั้งปัญหาของ climate change ต่างๆ การลดโลกร้อนหรือว่า ปัญหาทางอวกาศต่างๆ ให้เด็กได้เข้าถึงและให้เขาได้รู้ว่าเขาต้องทำอย่างไรในวันนี้เพื่อวันหน้าในอนาคตของเขา โดยเฉพาะในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้ เราได้ร่วมมือกับมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนา และบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดนะคะ จัดการอบรมขึ้นหนึ่งครั้งที่อาคารแบงคอกทาวเวอร์นะคะ แล้วก็ท่านก็ให้การสนับสนุนอนุเคราะห์เราเป็นอย่างดี ก็จะเป็นการอบรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับ การเข้าถึงอวกาศนี้ โดยที่จะมีท่านวิทยากรของนาซามาเป็นผู้อบรมโดยตรง แล้วก็ฟรีนะคะ ให้กับลูกหลานของ สมาชิกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าทุกท่านนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ